เคยเป็นกันไหมครับ ที่บางทีก็รู้สึกว่าชีวิตมันควบคุมอะไรไม่ได้เลย โดยเฉพาะเวลาที่ความทุกข์หรืออารมณ์ต่างๆ มันถาโถมเข้ามา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ ในการส่องเข้าไปในใจของตัวเราเอง เพื่อให้เห็นความจริงของชีวิตตามคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโลครับ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกังวล หรือความเศร้า เคยรู้สึกเหมือนถูกคลื่นอารมณ์ซัดตู้มเดียวจนล้มลงไปเลยไหมครับ เรามักจะเผลอคิดไปว่า เรานี่แหละคือความทุกข์ก้อนนั้น หรือเราคือความโกรธก้อนนั้น จนรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีทางออกเลย แต่ความจริงก็คือ เราแค่ไม่เคยฝึกรู้ทันใจตัวเองแค่นั้นเองครับ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราอ่อนแอเลยนะ แต่ง่ายๆ คือเราอาจจะแค่ขาดทักษะบางอย่าง ซึ่งเป็นทักษะที่เรียบง่ายมาก นั่นก็คือการรู้ทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจณขณะนั้น โดยที่ไม่ต้องพยายามไปทำอะไรกับมันเลยแม้แต่น้อย ขอบอกเลยนะครับว่าวิธีการนี้ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่เป็นอะไรที่เรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อ และอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยก็ได้ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้ครับ การฝึกนี้ไม่ใช่การเข้าไปสู้รบตบมือกับอารมณ์ ไม่ต้องไปกดมันไว้ แต่คือการแค่เฝ้าดูมันเฉยๆ อย่างเป็นกลาง แล้วเรื่องมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นครับ อารมณ์พวกนั้นจะค่อยๆคคลายลงไปเอง และหายไปเองตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องไปจัดการอะไรกับมันเลย สี่ฐานแห่งการเฝ้าดู แผนที่สำรวจใจ แล้วการแค่รู้ที่ว่านี้เราจะเริ่มจากตรงไหนดี หลวงปู่ท่านให้แผนที่ง่ายๆมา สี่ จุด เพื่อใช้เป็นฐานในการสำรวจใจเราครับ หนึ่ง. กายคือการรับรู้สัมผัสทางกายแบบง่ายๆครับ เช่นรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก หรือการขยับตัวของเรา แต่จุดสำคัญคือการมองให้เห็นว่าร่างกายนี้มันเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่เคลื่อนไหวไปเอง มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ แต่มันเป็นแค่สิ่งที่ถูกเรารู้เห็นเท่านั้นครับ เวทนาคือความรู้สึก ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเราปวดฟันมากๆ ถ้าเรามีสติแล้วลองเฝ้าดูดีๆ เราจะเห็นความจริงว่า ความปวดมันไม่ใช่ฟัน และมันก็ไม่ใช่จิตของเราด้วย แต่มันเป็นแค่ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนไป มันเป็นแค่สิ่งที่ถูกรู้ตัวหนึ่งเท่านั้นเองครับ จิตคือสภาวะอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความรักหรือความสงบ พอเราเฝ้าดูมัน เราจะเห็นเลยว่าพวกนี้เป็นแค่แขกครับ เป็นแขกที่แวะมาเยี่ยมบ้านใจของเราประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวมาแล้วก็ไป ไม่ใช่เจ้าของบ้าน หรือไม่ใช่จิตที่แท้จริงของเราเลยแม้แต่น้อย ธรรมคือกระบวนการคิด อันนี้เหมือนเราได้เห็นสมการของความทุกข์แบบชัดๆเลยครับ เราจะเห็นว่าเพราะจิตเราพุ่งออกไปเกาะติดกับความคิดปุ๊บ ความทุกข์ก็เกิดปั๊บทันที แต่ในทางกลับกัน ทันทีที่เรารู้ทันและปล่อยวาง ความทุกข์นั้นก็จะสลายหายไปในพริบตาครับ บทเรียนจากนายจรการใช้งานในชีวิตจริง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองมาดูตัวอย่างของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่านายจรกันครับ เรื่องมันเริ่มในสถานการณ์ที่แสนธรรมดา คือตอนที่นายจรกำลังซักผ้าอยู่ แต่หารู้ไม่ว่าการซักผ้าครั้งนี้กำลังจะเป็นบททดสอบทางอารมณ์ชุดใหญ่ ในขณะที่ซักผ้าอยู่ดีๆ ภาพของคนรักก็แวบขึ้นมาในหัว ความรู้สึกรักใคร่ผูกพันก็เกิดขึ้นในใจ ทั้งที่ตัวไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ แล้วนายจรทำยังไง เขาต้องพยายามหยุดคิดไหมหรือต้องผลักไสความรู้สึกนั้นออกไป คำตอบคือไม่เลย สิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ง่ายที่สุด นั่นคือแค่มองเห็นมัน เห็นด้วยใจที่เป็นกลาง แค่รู้ว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นนะ แล้วพลังของมันก็จะค่อยๆ จางหายไปเองครับ แล้วถ้าอารมณ์มันแรงเกินไปล่ะ จนเราจมหายไปกับมัน ลืมตัวไปเลย แบบนี้คือพลาดหรือล้มเหลวไหมคำตอบคือไม่มีคำว่าล้มเหลวครับ เพราะการปฏิบัติที่แท้จริงคือวินาทีที่เรารู้ตัวต่างหาก วินาทีที่เรานึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อ เมื่อกี้เราเผลอหลงไปแล้วนี่นา วินาทีนั้นแหละครับ คือความสำเร็จแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย ปัญญาจากการเฝ้าดูสำหรับคนช่างคิดอย่างนายจร อาจจะมีความสงสัยผุดขึ้นมาว่า แค่ดูเฉยๆ จะไปแก้ปัญหาอะไรได้ มันต้องใช้สมองคิดวิเคราะห์สิถึงจะถูก ตรงนี้เราต้องแยกปัญญาเป็นสองชนิดครับ ปัญญาจากการคิด คือการคิดวิเคราะห์ที่เราใช้กันทุกวัน มันอาจจะแก้ปัญหาภายนอกได้ แต่ดับทุกข์ที่ต้นต่อไม่ได้ครับ ปัญญาจากการภาวนา เกิดจากการเฝ้าดูอย่างมีสติ นี่แหละครับ คือตัวที่จะพาเราออกจากวงจรความทุกข์ได้จริงครับ อย่างตอนที่นายจรซักผ้าไปนานๆ แล้วเริ่มปวดเมื่อยแขน พอเขาลองส่งใจเข้าไปดูความปวดนั้น เขาค้นพบความจริงที่น่าทึ่งว่า กาย ความปวดและจิตที่กำลังรู้เนี่ยมันเป็นคนละส่วนกันเลย ร่างกายก็อยู่ส่วนหนึ่ง ความปวดก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในกาย แต่จิตผู้รู้กลับสงบนิ่งไม่ได้ทุกข์ร้อนไปด้วยเลย และที่สำคัญที่สุดคือ ในทั้งหมดนี้เขาหาตัวตนที่ชื่อว่านายจรไม่เจอเลยสักนิดเดียวครับ บทสรุป ถนนสายอารมณ์ สุดท้ายนี้มีภาพเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ทรงพลังมากครับ อยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามว่า เราเป็นเหมือนคนที่ยืนนิ่ง ๆ อยู่ริมถนน แล้วมองดูความคิดหรืออารมณ์ต่างๆ เป็นเหมือนรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมา รถเหล่านั้นแค่ขับผ่านมา แล้วมันก็ผ่านไป เราไม่ใช่รถคันไหนเลย เราเป็นแค่ผู้ดูที่เป็นอิสระก็เท่านั้นเองครับ ในเมื่อหนทางสู่ความสงบที่แท้จริงมันเรียบง่ายแค่การรู้ทัน และไม่ได้ซับซ้อนไปกว่านี้คำถามก็คือ แล้วเราจะเริ่มออกเดินทางบนเส้นทางสายนี้กันเมื่อไหร่ดีครับ